ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการนินทากันดั้มอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่ผมได้โพสต์สอบถามท่านผู้ชมว่าอยากรับชมการจัดอันดับในหัวข้ออะไร และท่านผู้ชมก็ได้แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาเยอะมาก ซึ่งก็มีหลายหัวข้อที่น่าสนใจครับ และในคลิปนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ แต่ที่คลิปนี้ไม่ใช่คลิปจัดอันดับ ก็เพราะผมลองนั่งจัดอันดับดูแล้ว มันไม่สามารถจัดอันดับได้ครับ เพราะแต่ละซีนนั้นมันมีอารมณ์ที่แตกต่างกัน ผมก็เลยเลือก สิบ ซีนที่ผมชอบที่สุด แล้วเลือกให้คลิปนี้กลายเป็นนินทากันดั้มแทนนั่นเองครับ และก่อนจะไปรับชมกัน ผมขอแจ้งสักนิดนะครับว่าตอน prologue จะไม่ถูกนำมารวมในคลิปนี้นะครับ เอาละเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปมากกว่านี้ เราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ ในนินทากันดั้ม อี พี ที่ ยี่สิบหก สิบ ซีนจาก Mobile Suit Gundam แม่มดจากดาวพุธที่ผมชอบที่สุดครับ แน่นอนว่าการสร้าง First Impression หรือความประทับใจแรกนั้นเป็นสิ่งสำคัญครับ และการเปิดตัวกันดั้มหลักของภาคนั้นก็เป็นหนึ่งฉากที่สำคัญมากที่จะสร้าง First Impression ให้กับคนดู และก็แน่นอนครับว่าภาคนี้นั้นทำออกมาได้ดีมาก โดยเฉพาะ sound ประกอบที่ทำออกมาได้ดีมากครับ ในตอนแรกที่ดูเนี่ยผมรู้สึกขนลุกเลยครับ เพราะ sound เนี่ยมันบิ้วมากๆ เพราะงั้นผมถือว่าฉากเปิดตัวกันดั้มหลักของภาคของกันดั้มภาคนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีมากครับ ถึงแม้ว่าการเปิดตัวครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็นแค่การดวลในโรงเรียนที่ไม่ใช่การต่อสู้แบบจริงๆเหมือนหลายภาคก่อนหน้าก็ตามครับ ต้องบอกเลยครับว่าซีนนี้เนี่ยเป็นซีนที่อยู่เหนือความคาดหมายของผมมากครับ และก็เป็นซีนที่น่าจะทำให้ผมนั้นขำได้มากที่สุดแล้วครับสำหรับกันดั้มภาคนี้ ตอนผมดูฉากนี้ครั้งแรกเนี่ยผมได้แต่คิดในหัวครับว่าเชี่ยอะไรวะ มึงคิดเชี่ยอะไรของมึงอยู่ถึงได้พูดแบบนั้นออกไป บอกตามตรงเลยครับว่าตอนแรกที่ผมดูกันดั้มภาคนี้เนี่ยผมได้แต่เก็งรอครับว่ามันจะต้องซีเรียสเนื้อเรื่องมันจะต้องตึงมากแน่ๆ แล้วมันก็ต้องมีฉากที่ dark เอามากๆ แล้วผมก็ไม่ได้คาดหวังครับว่าผมจะต้องมาเจอฉากอะไรแบบนี้ แต่พอมันออกมา way นี้เนี่ยผมบอกตามตรงเลยครับว่าผมนั่งขำอยู่หน้าคอมประมาณ ห้า นาทีได้ครับ คือแบบว่าขำแบบขำหนักมากอะและนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นครับที่ทำให้ผมนั้นเริ่มชอบตัวละครอย่างกูเอลเจเติร์กนั่นเองครับ นี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งซีนที่ตัวผมเองนั้นก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้เห็นอะไรแบบนี้เช่นกันครับ ในตอนแรกผมคิดว่าตัวละครจูจูนั้นเหมือนกับหมาชิวาว่าที่ตัวเล็กเห่าเก่งแต่ไม่กัดที่ไหนได้ นี่มันตัวเปิดชาวเอิร์ธเทียนเลยนี่หว่า คือเดินมาไม่พูดไม่จากูซัดเลย และถึงแม้จะเป็นฉากต่อยกันของผู้หญิงแต่ความหนักแน่นเนี่ยไม่แพ้ผู้ชายต่อยกันเลยครับ โดยเฉพาะหมัดขวาปิดฉากของจูจูเนี่ยมันดูจะเป็นอะไรที่หนักหน่วงมากๆครับ ต้องบอกเลยว่านี่เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมให้ความสนใจในกันดั้มหลายๆภาคครับนั่นก็คือการเข้าปะทะกันระหว่างกันดั้มและกันดั้มครับซึ่งการปะทะกันของฟาแลกและแอเรียลนั้นก็ถือเป็นการเปิดการต่อสู้ระหว่างกันดั้มที่เดือดใช้ได้เลยครับเพราะทั้งคู่ต่างงัดความสามารถของ mobile suit ออกมาใส่กันอย่างดูเดือดและที่ดูจะพีคที่สุดก็คือช่วงท้ายของการต่อสู้ที่เอรันได้ยินเสียงและเห็นภาพของเด็กหลายๆคนซ้อนกันมันทำให้คนดูอย่างผมเนี่ยตีความไปต่างๆนานาครับแล้วก็ไปนั่งกาวนั่งหลอนในไลฟ์อยู่หลายวันเลยถ้าใครอยากรู้ว่าผมกาวขนาดไหนเนี่ยลองคลิกที่มุมขวาดูได้นะครับบอกเลยรับประกันความกาวแน่นอนครับ นี่เป็นอีกหนึ่งซีนที่ผมค่อนข้างที่จะประทับใจครับสำหรับการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสของมิโอะในสถานการณ์ที่น้องซูกำลังโดนแขวนอยู่มันเป็นการนำเสนอมุมมองในด้านธุรกิจให้เราเข้าใจได้ง่ายๆแบบไม่ซับซ้อนมากมายนะครับเรียกได้ว่าเป็นการนำเสนอมุมมองใหม่ๆที่เราไม่ค่อยได้เห็นในอนิเมะกันดั้มเลยก็ว่าได้ครับอีกทั้งในซีนนี้มันก็ทำให้เรานั้นเริ่มรู้สึกมีอคติกับเดลลิงน้อยลงด้วยครับว่าตัวเขานั้นก็ไม่ได้เฉยเมยกับลูกสาวมากมายขนาดนั้นและถึงแม้ว่ามิโอะจะไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเขาต้องการเขาก็ยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับลูกสาวตัวเองอยู่ดีครับ ซีนนี้มันก็จะต่อจากซีนเมื่อกี้เลยครับหลังจากที่น้องซูนั้นโดนแขวนแล้วโดนคนอื่นหาว่าแอเรียลนั้นคือกันดั้มซึ่งแน่นอนครับว่ามันคือกันดั้มตัวละครในเรื่องรู้คนดูอย่างเราก็รู้ครับแต่น้องซูเนี่ยไม่รู้ครับว่าแอเรียลนั้นคือกันดั้มเพราะก็เชื่อในคำพูดของแม่ครับว่าแอเรียลนั้นไม่ใช่กันดั้มซึ่งซีนนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่โคตรจะ shot feel เลยครับเพราะน้องเพิ่งจะโดนแขวนมาเมื่อกี้แล้วก็บอกไปแทบตายว่าแอเรียลเนี่ยไม่ใช่กันดั้มสุดท้ายคุณแม่ก็เดินมาแล้วก็บอกว่าแอเรียลน่ะเป็นกันดั้มมันเป็นอะไรที่แบบว่าโคตรจะ shot feel มากเลยนะครับแล้วผมชอบสีหน้าน้องซูมากเลยครับตอนที่คุณแม่บอกว่าแอเรียลคือกันดั้ม หลังจากที่ช่วงแรกในอนิเมะนั้นเป็นการปะทะกันแบบดวลหนึ่งต่อหนึ่งผมเองก็ได้ตั้งความหวังไว้ครับว่าอยากเห็นการดวลเป็นทีมสักครั้งหนึ่งซึ่งมันก็เกิดขึ้นจริงๆครับและก็อย่างที่เห็นครับว่าความสามารถของสองทีมเนี่ยเรียกได้ว่าต่างกันฟ้ากับเหวเลยก็ว่าได้ครับแต่นั่นก็คือสิ่งที่ทำให้แชดิกและลูกทีมนั้นประมาทครับที่โฟกัสไปที่ตัวแอเรียลมากจนเกินไปจนมองข้ามลูกทีมที่เหลือของฝั่งเอิร์เทียนจนเป็นเหตุให้โดนน้องจูจูนั้นลากหัวคมๆและ headshot ไปหนึ่งดอกจนทีมของแชดิกแพ้ไปในที่สุดครับที่ตลกก็คือพอชนะเนี่ยน้องซูก็ออกมาเต้นเพลงกันดั้มไปหนึ่งกระบวนท่าเรียกได้ว่าดึงอารมณ์แบบสุดๆครับ ซีนนี้น่าจะเป็นหนึ่งในซีนที่ dark เอาเรื่องสำหรับกันดั้มภาคนี้ครับเพราะนี่เป็นการตายที่เกิดขึ้นจากความไม่รู้และในสงครามจริงๆการเผลอยิงพวกเดียวกันมันเกิดขึ้นได้เสมอครับและซีนนี้ก็เหมือนเป็นการเปิดการต่อสู้จริงๆที่เกิดขึ้นในกันดั้มภาคนี้ครับอีกทั้งในซีนนี้ เราก็จะได้เห็นถึงความรู้สึกของวิมเจเติร์กที่มีต่อการหายตัวไปของลูกชายของเขา ว่าตัวเขาเองนั้นก็รักลูกชายเหมือนกัน แถมการตายของวิมในครั้งนี้อาจจะส่งผลระยะยาวให้กับกูเอลในซีซั่นสอง ซึ่งผมก็ลุ้นมากครับว่าในซีซั่นสองเนี่ยกูเอลมันจะกลับมาแบบใช้ เอ เค เอ แทนชื่อจริง แล้วใส่หน้ากากปิดบังตัวตน เหมือนกับชายใส่หน้ากากในกันดั้มภาคอื่นๆหรือเปล่า นับเป็นอีกหนึ่งซีนที่ผมประทับใจมากครับสำหรับการที่ได้เห็นร่างใหม่ของแอเรียลซึ่งครั้งแรกที่ได้เห็นดีไซน์แบบชัดๆ มันเป็นอะไรที่ผมว้าวมากครับ ทั้งดีไซน์ที่ชวนให้เรานึกถึงกันดั้มรุ่นพี่อย่าง จี พี ศูนย์หนึ่ง และ ดับเบิลโอ กันดั้มและการใช้ beam กำลังสูง ที่แม้จะไม่ได้ออกแบบมาให้สู้รบจริงๆ แต่อานุภาพการทำลายล้างนั้นก็แรงชนิดที่ว่าถ้าโดนเข้าไปเต็มๆก็บอกลาโลกนี้แล้วไป say hello โลกใหม่ได้เลยบอกเลยครับว่าการเปิดตัวกันดั้ม Aerial Rebuild ในครั้งนี้เนี่ยทำเอากระเป๋าตังค์ของหลายคนสั่นเอาเรื่องเลย อย่างที่ผมเคยบอกไปในนินทาหลังดู อี พี ที่ สิบสอง ครับว่าผมเองเนี่ยเฉยๆกับฉากนี้ เพราะอะไรประมาณนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกในจักรวาลกันดั้มครับ แต่ผมชอบตรงที่ฉากมันกำลังซีเรียส แต่พอผมดูจบแล้วก็ไปถ่ายโซเชียลดูว่าคนเขาพูดยังไงเกี่ยวกับฉากนี้บ้าง สิ่งที่ได้กลับมาก็คือฉากนี้ดันกลายเป็นมีมซะอย่างนั้นครับ เอาตามตรงเลยนะครับว่าตอนดูครั้งแรกเนี่ยผมไม่ได้คิดถึงซอสมะเขือเทศเลย แต่พอเห็นมันเป็นมีมแล้วก็พอที่จะ get ขึ้นมาได้บ้างครับ และที่ตลกก็คือระหว่างที่ผมกำลังถ่ายโซเชียลเพื่ออ่านมีมนี้อยู่เนี่ยผมเองก็กำลังกินไก่ทอดเจ้าดังที่มีตัวย่อสามพยางค์และก็มีซอสมะเขือเทศตั้งอยู่ข้างๆ ซึ่งแน่นอนผมก็สามารถกินมันได้แบบไม่มีปัญหาครับ เพราะรสชาติมันไม่ได้เหมือนกันแต่อย่างใด แต่ตอนกินเนี่ยก็อดคิดไม่ได้ครับว่าเรากำลังกินอะไรอยู่และนี่ก็คือ สิบ ซีนจาก Mobile Suit Gundam แม่มดจากดาวพุธที่ผมชอบที่สุดครับ ต้องขออภัยที่ผมไม่สามารถจะอันดับออกมาได้ เพราะแต่ละซีนนั้นมันมีอารมณ์ที่แตกต่างกัน ผมก็เลยไล่ตั้งแต่ อี พี แรกจนถึง อี พี สุดท้ายครับว่าผมนั้นชอบฉากไหนบ้าง แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ มีซีนอื่นที่ชอบนอกจาก สิบ ซีนที่ผมยกมาไหม ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ และถ้าหากท่านผู้ชมอยากดู สิบ ซีนที่ผมชอบที่สุดจากกันดั้มภาคอื่นบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เช่นกันครับ สุดท้ายนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปอื่นๆจากช่องของผมนะครับ สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ